ไม่แปลกใจที่ใครๆก็หลงรักเธอ พิธีกรดังเผยเบื้องหลังร่วมงานกับลิซ่าที่ประทับใจไม่เคยลืม แอนนี่ลิมพิธีกรชื่อดังในวงการอีเวนต์ได้ทำคลิปเล่าถึงประสบการณ์ที่เธอได้ร่วมงานกับลิซ่า BLACKPINK ระหว่างถ่ายทำรายการโปรโมทแบรนด์ดังในประเทศจีน ที่ทำให้ต้องสื่อสารกันด้วย 3 ภาษาคือจีนเกาหลีและไทย แต่ด้วยความน่ารักและเป็นกันเองของลิซ่า BLACKPINK เนี่ยทำให้งานนี้ผ่านไปได้ราบรื่นนะครับ เธอได้เปิดเผยระหว่างการถ่ายทำในรายการช่วงแรกค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่าในช่วงนั้นต้องระมัดระวังในการพูดภาษาเกาหลีออกสื่อในจีน ทำให้การพูดคุยกันในรายการนี้เธอต้องถามคำถามกับลิซ่าเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วให้ล่ามเนี่ยแปลเป็นภาษาจีนเป็นเกาหลีใต้ให้ก่อนนะครับ ก่อนที่ลิซ่าจะตอบกลับมาเป็นภาษาไทย ซึ่งทำให้การสื่อสารเนี่ยค่อนข้างไม่ราบรื่น จนเธอรู้สึกว่ากังวลมากๆ แต่สุดท้ายทางโปรดิวเซอร์ก็เห็นว่าการสื่อสารด้วยภาษาเกาหลี เลยทำให้บรรยากาศออกมาดีกว่า เลยทำให้ทั้งคู่ใช้ภาษาเกาหลีได้ตามสบายในช่วงท้ายของรายการ แอนนี่ยังได้ชื่นชมความคล่องในการสื่อสารด้วยภาษาเกาหลีของลิซ่าที่ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจว่าที่คนไทยสามารถสื่อสารภาษาเกาหลีได้แบบไม่มีข้อผิดพลาด นอกจากนี้เธอยังประทับใจในความน่ารักและเป็นกันเองของลิซ่า BLACKPINK ซึ่งดูจากภายนอกแล้วเธอเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนน่ารักและชวนเธอถ่ายรูปด้วย ก่อนที่จะเริ่มถ่ายกันเธอรู้สึกว่าลิซ่าเป็นคนที่น่ารัก แบบเดียวกับที่เธอเห็นในคลิปของ BLACKPINK และด้วยความประทับใจนี้เองทำให้เธอกลายเป็นแฟนของลิซ่าตั้งแต่วันนั้นสำหรับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเป็นงานโปรโมทแบรนด์สินค้าที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ในจีน ซึ่งเผยแพร่บนเว็บไซต์เถาเป่าในจีนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน